สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับผมที่ได้มีการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่ตามอีเวนท์ที่เขาได้แจ้งไว้นะครับว่า หนึ่ง วัน หนึ่ง ตัวเป็นเวลา สิบห้า วัน แล้วก็สิ่งที่ดีอีกหนึ่งอย่างก็คือทุกๆวันเนี่ยมันจะมีโค้ดใหม่มาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่ขี้เกียจทำตัวละครก็อย่างน้อยเข้าเกมมาใส่โค้ดก็ได้นะครับผมส่วนโค้ดจะเป็นอะไรผมไม่แปะนะครับผมไปหาเอาเองอีอี <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจก็มาแปะโอเคนะผมในวันแรกเนี่ยเป็นมินิของคุณหรือว่าตัวไอโงกุลเล็กใช่ไหมแต่ว่าในวันที่สองเนี่ยเป็นร่าง อีโว นะครับผมเป็นร่าง อี โว ของหนึ่งในตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะ <coughs> ชอบนิดนึงอาจจะไม่ได้ชอบเยอะในเรื่องแต่ก็ค่อนข้างชอบนิสัยอยู่มันกวนๆบิลิบิลิดีนะครับผมนั่นก็คือตัวของ มิคาสะมิโคโตะนะครับจากเรื่อง Railgun นะครับผม นี่เลย Railgun มิคาสะมิโคโตะนะครับผมเป็นตัวละครเอกของเรื่องก็ตามชื่อเรื่องเลยเนาะ เป็นตัวละครเอกของเรื่อง Railgun เลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครเสริมในเรื่องของ Index นะฮะ ตัวของ Railgun หรือว่าตัวของมิคาสะเนี่ยเป็นตัวละครถ้าเป็นตามอนิเมะนะเป็นตัวละครสาย damage ที่โจมตีได้ทั้งระยะใกล้ระยะไกลเพราะว่าใช้สายฟ้าเนาะและเป็นเลเวลไฟแห่งนครแห่งการศึกษา ซึ่งเป็นเลเวลที่เก่งที่สุดไม่นับไม่นับเลเวลหกนะครับผมเอาแบบปกติปกติก็คือเลเวลไฟเป็นเลเวลที่สูงที่สุดแล้วเก่งมากๆแต่พอมาอยู่ในเกมนี้แล้วก็ ถ้าคุณไม่ใช่ตัวอวยความเก่งของคุณนั้นก็เป็นแค่ตัวประกอบ <laughs> คือในเรื่องอะถ้าใครเคยดูเรื่องเดียวกันอะเราจะได้เห็นฉากน้องที่แบบดีดเหรียญแล้วก็ยิงเป็นอารมณ์เหมือนปืนใหญ่สายฟ้าใช่ป่ะแบบปึ้งตามชื่อเรียวกันอะพอมาพอมาเป็นในเมะแล้วไม่ใช่สิขออภัยผมพอเป็นในเกมนี้แล้วก็คือเป็นแค่ support กดแล้วทำการ knockback แล้วก็ทำ stop ไม่มี damage อะไรทั้งสิ้น ก็ <laughs> โอเคนะครับผมไปเรามาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับตัวของมิคาสะมิโคโตะในร่าง อี โว ยู อาร์ บวกนะครับผม เป็นตัวละครที่วางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับค่าวางหกร้อยหกสิบ บาท Stamina หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผม ดี พี เอส เจ็ดร้อยสี่สิบห้า damage ตั้งต้นอยู่แค่ สี่พัน นะครับผมระยะหกสิบเอ็ดนะครับ มี skill ติดตัวก็คือ Knock Out Knock Out จะเป็นการผสม Knock Back Stun แล้วก็ Super Power รวมไว้ด้วยกันนะครับผม Knock Back ก็คือโจมตีแล้วทำการน็อกศัตรูไปข้างหลังงิกๆๆอย่างเงี้ย Stun ก็คือทำให้ศัตรูติดชะงักนะครับผมแล้วก็ Super Power โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำคูณสาม damage นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็มี skill กดเป็นตัวของซิสนะครับ เหมือนจะเป็นอยู่กับน้องสาวปะนี่ผมจะทำการ knock enemy ใน rank นะครับผมกับแล้วก็ time stop นะฮะอันนี้เหมือนเป็น local cooldown มั้ง ไม่ไม่ใช่ global cooldown นะครับผม เรามาดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ Resource Mode Training Field แล้วก็ไปที่ normal นะครับผม เสียดายนิดนึงนะผมนึกว่าแบบ skill กดจะเป็น skill nuke แบบยิง Railgun ไปข้างหน้าปึ้งอย่างเงี้ย แล้วก็ nuke มอนข้างหน้าไปเลยอ่ะน่าจะเท่นะครับผม เป็นแอนิเมชันแบบยิง Railgun ออกไปเงี้ยเพราะในอนิเมะมันเท่นะแต่ถ้ายิง Railgun แล้วผมโคตรชอบเลยถึงแม้มันจะโดนตัวพระเอกอย่างตัวของไทเมโจโทมะป้องกันด้วยมือข้างเดียวก็เหอะ นี่ครับผม ค่าเริ่มต้นหกร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ระยะเริ่มต้นก็คือหกสิบสองแล้วผม damage หนึ่งหมื่น นะครับระยะการ cooldown การโจมตี ห้าจุดสองสอง วินาทีอย่างนี้ผมไม่ได้ปั้นสุดนะแค่เวลแปดสิบกับตัวของ เรียกว่าอะไรกับตัวของเลเวลแปดสิบแล้วก็ buff เป็นตัว Berserker ที่บวก damage แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะฮะ ปึ๊บการโจมตีเริ่มต้นเป็นโคลน เอ โอ อี นะผมครึ่งวงกลมแบบนี้นะโคลน เอ โอ อี นะครับแบบนี้ แล้วก็มาดูแอนิเมชันกันเลยดีกว่าครับผมสปาวมาปึ้ง ปิ้ว อ๋อเหมือนเป็นการปล่อยผงเหล็กอันนี้มีให้เห็นอยู่เป็นผงเหล็กแล้วแล้วแล้วก็ดาบดาบเหล็ก ที่สู้กับโทมะเคยเห็นอยู่ท่านี้ครับผมสู้กับตัวอื่นก็อาจจะเคยเห็นแต่แต่ผมจำไม่ได้อะผมจำได้แค่ตอนตอนที่สู้กับโทมะนะฮะนี่จะเป็นการปล่อยผงเหล็กนะครับผม มันคือผงไม่ใช่ผงเหล็กมันคือผงอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งที่มันจะจะเป็นตัวช่วยกันนำไฟฟ้าสักอย่างละมั้งหรือไม่ก็เอามาสร้างเป็นอาวุธอะไอ้ผงท่าเนี้ย แต่ว่าก็ใช้กับโทมะไม่ได้นะผมโทมะป้องกันได้เออโคตรเก่งโทมะเนี่ย <coughs> ในเลเวลหนึ่งนะผมมี passive เป็น blindness แล้วก็ตี ground นะครับ blindness ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ slow นะครับผม slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาถาวรนะผม infinity แล้วก็มี vulnerable นะครับผมที่จะทำให้ศัตรูได้รับ damage มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff slow อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งดีมากๆเลยแค่ว่างนี้ไปก็คือมีทั้ง slow มีทั้ง ตัวของ vulnerable ที่ buff slow แล้วก็ไอ้ buff damage นะครับ โอเคต่อไปนะครับผมอัปเกรดสี่นะครับการโจมตีเปลี่ยนเป็น Paralysis สองนะครับผมแล้วก็รูปรูปรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนเป็น Circle เอ โอ อี นะครับวงก็กลางๆไม่ได้เล็กไม่ได้ ไม่ได้เล็กไม่ได้กว้างนะครับผมการโจมตียังคงเป็น ground อยู่ damage อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมระยะ แปดสิบสี่ แล้วก็ cooldown การโจมตีอยู่ที่ สี่จุดสองเจ็ด วินาทีนะครับ การโจมตีก็คือเป็นการปล่อยสายฟ้าลงนะผมอย่างเงี้ย วิววิว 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 วิว วิว ประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อไปนะครับอัปเกรดเจ็ดนะครับผมการโจมตีเปลี่ยนเป็น Line เอ โอ อี นะครับวงก็ยังคงแคบแคบวงก็ยังคงแคบเหมือนร่างที่หนึ่งเลยนะผมการแคบแค่นี้ก็คงเข้าใจแหละก็คือมันคือ Railgun ไงไหมผมขนาดถ้าถ้าแอนิเมชันยังเป็น Railgun เลยนะเห็นไหมพี่พี่พี่ปึ้งพี่ปึ้งอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็การโจมตีเป็นน็อกเอาท์นะครับก็อย่างที่ผมอธิบายไปในช่วงต้นนะครับผมว่าน็อกเอาท์เป็นยังไงเนาะแล้วก็การโจมตีคงเป็น ground อยู่นะครับผม damage อยู่ที่สองร้อยยี่สิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบเจ็ด เค สองแสนสอง นะครับผมแล้วก็ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด cooldown cooldown การโจมตีอยู่ที่ สามจุดแปด วินาทีค่อนข้างตีไวนะครับผม <coughs> นี่นะฮะ ว่าศัตรูติด slow แล้วก็ติด knock out slow ไม่ใช่ติด slow นี่เป็นของร่างแรกนะผมจะมีเห็นไหมผมจะมี stun แล้วก็ knock out stun แล้วก็ knock out ไหมผมตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะฮะมีอีกไหม ไม่มีนะผมที่อัปเกรดสิบก็เหมือนเดิมว่าผมวงการโจมตีขยายขึ้นมานิดหน่อยนะครับ damage กลายเป็น สามแสนห้าหมื่น ระยะหนึ่งร้อยหกสิบแปดแล้วก็ cooldown การโจมตี สามจุดแปด วินาทีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตั้ง speed ไว้ให้มันให้มันเป็นสักหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพนะครับผม ไหมผมชะงัก จึ๊บ จึ๊บ มันจะมีเนี่ยเห็นไหมครับผมมันจะชะงักแล้วก็ stun ปึ้งแล้วก็ล้อผมชะงักแล้วก็ stun ใช่ไหมครับผม เป็น support ที่ค่อนข้างที่จะหยิบมาเล่นได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันวางได้สามตัวใช่ไหมแล้วก็อาจจะตั้งทุกๆหัวมุมอย่างเงี้ย ก็คือเอามาตั้งตรงเนี้ยสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยผม ปึ๊บปรับเป็นลาดแบบนี้ผมเอาไว้เอาไว้มันชะงัก แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดเป็นทางตรงนะก็แบบไว้ตรงนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ปึ้งปรับเป็นลาดแบบนี้ครับผม แล้วก็ ตัวนี้สักตัวหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ปรับปรับเป็นลาดไปแบบนี้ครับผมทำให้มันแบบชะงักชะงักเส้นทางไปไหมครับผมอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ผมจะผมจะลองปรับการโจมตีไม่ใช่การโจมตีการเดินของบอทให้เป็นสักประมาณสามนะครับผมให้เป็นแบบปกติเนาะอย่างเงี้ยปึ้งเห็นไหมครับผม ก็ปึ้ง ปึ้งเห็นไหมฮะมันก็ช่วยชะงักได้อยู่แต่ถามว่ามันดีขนาดนั้นไหมก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผมแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบอยากได้ตัวละครชะงักชะงัก stun อย่างเงี้ยแล้วก็มี Warren ด้วยอ่ะมันก็โอเคนะครับผมแต่ไม่มีนะในในร่างร่างสุดท้ายไม่มีนะผมมีแค่ knockback กับ stun เฉยๆเนาะ ก็เอาไว้สำหรับลงด่านตัวของ Esper นั่นแหละเพราะว่ามันมันมันมี tag Esper แล้วก็ในตัวของ Challenge Esper มันจะใช้ได้แค่ตัวละครที่มี tag Esper เท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้นะฮะต่อไปมาดูที่ skill กดนะครับผม skill Seize เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง spawn bot ออกมานะครับผมปึ้ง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 แบบนี้นะ ปึ้ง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 นะครับผมอ่าแบบนี้แล้วก็ ใช้ skill Seize นะครับผม ปึ้งนี่ครับผมอ๋อมันติด knockback มันก็เลยแบบไม่ไม่น็อกกลับแต่ว่ามันมี stun นะครับแบบนี้ ก็อย่างที่บอกไปว่า skill เป็น อ๋อเป็น global cooldown นะครับผมไม่สามารถใช้แบบวนๆกันสามตัวได้นะฉะนั้นเนี่ยก็ จะเล่นเป็น Streamliner หรือว่า The Hornet One ไปเลยก็ได้นะครับถ้าใครที่แบบอวยแล้วก็อยากปั้นอย่างเงี้ย ถ้าเล่นเป็น ที เอช โอ ก็อาจจะมี damage ขึ้นมานิดหน่อยถ้าว่าเราใส่ buff เต็มนะครับผม โอเคทีนี้ทีนี้เรามาดูแบบ buff เต็มๆกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเริ่มแรกเริ่มจากการ buff ที่ทำได้ในด่านนะผมก็คือผมจะใช้เป็นอามุเนาะเพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับผมก็จะใช้เป็นอามุที่ buff คูณสามนะครับ ปึ๊บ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  auto แล้วก็พอมพอมพอมจากนั้นก็ตัวของ ไอ้นี่ครับผมตัวของ leader ไม่ใช่ leader สิตัวของ ชื่ออะไรนะเซนคู่นี่ครับผม buff ไปแล้วก็ผมจะใช้อามุอีกหนึ่งร่างนะผมเป็นร่างเหมือนกันนะจะไม่ใช่อายาโนะนะครับเพราะว่าอายาโนะ มัน buff damage แค่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางที่แบบ buff flower มันเหมือนจะ buff แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดนะเห็นไหมผมเนี่ยเอา เก้าเปอร์เซ็นต์ต่ออัปเกรดเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมผมจะลองใช้แบบ ตัวของอายาโนะดูนะนี่ผมใช้เป็นอายาโนะ damage อยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็ม นะครับผมอันนี้เป็นอายาโนะนะแต่ถ้าเกิดเอาขายไม่ได้อีกกำ ลืมไปว่าอายาโนะมาขายไม่ได้ งั้นเดี๋ยวคิว unit ของเราทุกตัวก่อนนะครับผม แบบนี้เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้อายาโนะเป็น สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็ม ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าระหว่างตัวของอายาโนะเองเนี่ยกับตัวของอามุอันไหนจะ buff ได้ดีกว่ากันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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 นะครับผมแล้วก็ตัวของอามุ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้แล้วก็ปึ๊บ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  buff พอมพอมพอมแบบนี้นะผมแล้วก็อีกอีกหนึ่งร่างอีกหนึ่งร่างจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่โบจิสิ พวกสีน้ำเงินมีการอัปเกรดให้กับแท็ก Flower นะครับ นี้นี้เลยผมไหมอัปเกรดแปดใช่ไหมครับแบบนี้ เมื่อกี้ตัวของ Leader คือ สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็ม ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองมาดูมิคาสะกันนะครับผมว่ามิคาสะ เป็นเท่าไหร่นะครับตรงนี้เป็น สองจุดศูนย์ห้า แสดงว่าใช้ตัวของอายาโนะดีกว่านะครับผมเห็นไหม ตัวนี้ค่อย สองจุดศูนย์ห้า ตัวของอายาโนะมัน หรือว่าอายาโนะน่าน่าจะอัพได้มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะผมน่าจะจำผิดนะครับผม นี่อ่ะ ใช้ตัวของอายาโนะไปก็กลายเป็น สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็ม นะครับอ่าเห็นไหมครับผม ประมาณนี้ทีนี้เราก็มาดูกันแบบถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้แบบเต็มที่ได้เราก็จะใช้ตัวของคิรัวไปด้วยนะครับ ปึ๊บ power with ปึ้งแล้วก็ขายทิ้งนี่ผม damage จะกลายเป็น สองจุดห้าสาม เอ็ม นะฮะแค่นี้เองไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมวันนี้เพราะว่านี้ผมเป็น buff Berserker ด้วยแหละถ้าเกิดเราใช้เป็น ที เอช โอ เนี่ยก็อาจจะมี buff ได้มากกว่านี้อีกนิดหน่อยอาจจะสักประมาณ สามถึงห้า เอ็ม ละมั้งประมาณนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราใส่ลองแล้วเพิ่มระยะไปอีกนิดนึงจะกลายเป็นเท่าไหร่ระยะกลายเป็นสองร้อยสามสิบห้าเองเหรอ เดี๋ยวกันนะต้องรอครับผมเอ้าทำไมระยะไม่เพิ่มอ่ะ What เพิ่มระยะไปแล้วนี่นะ ทำไม ทำไมไม่เพิ่ม อ๋อหรือว่ามันเพิ่มไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกเหรอไม่รู้แฮะมันจะ เป็นว่านี่นะครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าสาม เอ็ม นะครับระยะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสามสิบห้า แล้วก็พลังการโจมตี สามจุดแปด วิก็ถือว่าเอามาเป็น support สำหรับคนอวยได้แต่ถามว่าดีขนาดนั้นไหมก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมเอามาเล่นแบบพอขำๆแบบเบื่อทีมเดิมจะเปลี่ยนทีมเล่นอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่ครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม